จะเป็นซีนที่แบบว่าเฮ้ยไอพวกตัวละครสี่ตัวนี้นั่งตั้งชื่อกลุ่มไลน์กันจะมีคนนึงพูดชื่อกลุ่มไลน์ยาวมากเลยอีกคนนึงก็บอกว่านอนนอนกลุ่มนอนนอนโอ้โหนี่เขาเขียน
นอนนอนไหม
นอนนอนอ๋อนอนนอน
นอนนอนอะไรของมึงวะ
เออ
ไม่นอนไงนอนนอนไม่นอน
อ๋อเออเครียดมากเอาตกลงกับชื่อนี้
อ๋อนอนนอน
ตั้งชื่อกลุ่มนอนนอน นะ ก็ สนุกแหละ มันมีความ สนุกที่เกิดขึ้นแหละเนื้อไหมมัน นึกสภาพว่า กูต้องมานั่ง ดูตัวละครเหล่านี้เนี่ย คุยอะไรแบบนี้กันกูก็จะมีความรู้สึกว่าอ้าวแล้วไหนระทึกขวัญกูแล้วไหนพล็อตที่มันจะมันจะน่ากลัวของกูมันจะแบบมันจะตื่นเต้นล่ะมึงไปคุยกันนอนๆนึก <laughs> มันจะมีทำไมก็ไม่รู้เชื่อไหมฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายลับจับหนังนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังใหม่ที่เพิ่งเข้า Netflix นั่นก็คือเรื่อง Deep นะครับเป็นภาพยนตร์ไทยที่มาจากค่ายของ Transformation Film นะครับแล้วก็เป็นแนวระทึกขวัญดราม่าไหมแล้วก็ เป็นแบบ rom-com ไหม แล้วก็แบบ comedy ไหมมีหลายอย่างมากนะ horror ด้วยไหม ก็หนังเรื่อง Deep เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาแพทย์ที่ได้รับคำเชื้อเชิญจากอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยว่ามีการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของการนอนจากบริษัทของชาวเยอรมันอะไรสักอย่างนะครับใครที่สามารถอดหลับอดนอนได้ก็จะได้รับเงินรางวัลนะฮะก็มีตั้งแต่ 100,000 500,000 แล้วก็1 ล้านนะครับเป็น3ระดับของการ Deep นะฮะอย่างแรกก่อนเลยนะครับไอเดียของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับค่อนข้างจะน่าสนุกมีบริษัทของชาวเยอรมันอะไรงี้เพื่อมารับจ้างให้เด็กไปทดลองอะไรงี้การใช้เป็นเหมือนกับนักแสดงต่างชาติเป็นแบบบริษัทต่างชาติอะไรเงี้ยมันก็จะดูน่าเชื่อถือกว่าถ้าเกิดเป็นบริษัทไทยนึกออกปะของไทยขนาดวัคซีนมึงยังมั่วกันอยู่เลยนึกออกไหมคืออันนี้มันก็ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นอะไรงี้เวลาเราใช้นักแสดงต่างชาติหนังเรื่องนี้เนี่ยกำกับโดย ผู้กำกับประมาณ5คนแล้วก็คนเขียนอีกประมาณ6คนหลังจากที่ดูเรื่องนี้ไปแล้วนะครับสิ่งแรกที่พี่รู้สึกคือมันรู้สึกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีการใช้วัตถุดิบที่หลากหลายมากเวลาเรามีผู้กำกับหลายคน เวลามันมีแบบคนเขียนหลายคนเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความถนัดในของตัวเองนึกออกไหม แล้วก็จะมีความชอบเป็นของตัวเองคนนี้เก่งในเรื่องของรอมคอมคนนี้เขียนบทพูดได้คนนี้เขียนตอนซีนที่มันเถียงกันคนนี้เขียนพล็อตเรื่องทั้งหมดคนนี้เขียนอย่างนู้นคนนี้เขียนอย่างนี้แล้วผู้กำกับก็เดี๋ยวกูจะใส่อะไรแบบนี้เข้าไปในซีนอะไรงี้อีกคนนึงมาเดี๋ยวกูจะใส่ตลกเข้าไปในซีน อีกคนนึงมาเดี๋ยวกูจะให้มันมีอย่างนี้นะเป็นปาร์ตี้นะสนุกสนานสีสันอะไรอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความคิดที่หลากหลายผสมกันอยู่ในหนังเรื่องเดียว หลายคนอาจจะบอกว่า work หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเขาอาจจะแบ่งหน้าที่กันว่าเฮ้ยไอคนนี้กำกับนางเอกคนนี้กำกับพระเอกคนนี้กำกับอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นนั้นก็ได้ใครจะไปรู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันมีให้เห็นค่อนข้างน้อยนะที่กำกับโดยผู้กำกับ5คนอะไรเงี้ย พี่กำลังจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่อง Deep เนี่ยฮะผสมกันมั่วตัวปนเปไปหมดเลยซีนหนึ่งมันอาจจะเป็นซีนที่แค่อาจจะเป็นแบบ เหมือนกับโฆษณาอาหารที่อะไรก็ได้แล้วก็ใส่เพลงแบบ80ลงไป อีกซีนถัดมาเป็นซีนแบบว่าพระรองกับนางรองแม่งกำลังดูจีดูดีแล้วใส่เพลงล็อกเข้าไป
อย่าลืม Subscribe ช่องกูด้วยนะ บ๊ายบาย
อีกซีนหนึ่งแม่งก็อาจจะเป็นดราม่าหรือสักอย่างแม่งเถียงกันทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ก็ได้พี่เลยมีความรู้สึกว่าไอเดียนี้นะครับค่อนข้างดีแต่ว่าการ execute ทำออกมาเนี่ยมันอาจจะยังดูไม่เป็นหนึ่งเดียวกันสักเท่าไหร่อาจจะไม่ใช่ความผิดของการใช้ผู้กำกับเยอะก็ได้นะครับแต่สิ่งที่พี่รู้สึกได้แค่นั้นเองนะครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยมีจุดที่มันโฟกัสที่มันแข็งแรงเรื่องของนักแสดงแล้วก็ตัวละครทั้ง4ตัวหลักนะครับก็จะมีความเป็นแบนราบกระดาษพอสมควรนึกออกปะตัวนางเอกเนี่ยเป็นคนที่ขยันอ่านหนังสือแล้วก็หาเงินมาเลี้ยงน้องเลี้ยงยายมันจะมีตัวเนิร์ดตัวหนึ่งบ้าเล่นเกมติดเกมแล้วก็เป็นโรคจิตด้วยชอบเป็น stalker ชอบไปติดตามตัวที่ชื่อซินนะฮะตัวที่ชื่อซินก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์อย่างนั้นก็ได้นะครับแวดๆหน่อยแซ่บๆอีกตัวนึงเป็นพระเอกแบบขี้ปาร์ตี้ขี้เหล้าอะไรเงี้ยชอบกินเหล้าเพราะว่ามีปมหลังในเรื่องของแม่ที่ฆ่าตัวตายไปอะไรเงี้ยนะครับตัวละครเหล่านี้นะฮะมันมีเบื้องหลังก็จริงพี่เข้าใจนะครับว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาตั้งใจให้มันมีแบบ ความแตกต่างที่ต่างกันแต่พี่ว่าการเขียนตัวละครที่มันมีมิติเนี่ยเราต้องลบจุดนี้ไปให้ได้ก่อนเราต้องเลิก มองคนจากภายนอกก่อนคนเป็นเนิร์ดก็ไม่ได้หมายความว่าต้องแบบ
คือ เพื่อนกันนะ เราก็ต้องเป็นห่วงกันนะ
มันไม่จำเป็นต้องแบบนี้ก็ได้หนังไทยจะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างเยอะเขาเรียกว่า stereotype มันเป็นความผิวเผินที่เรายังสลัดจากจุดนี้ไปไม่ได้ทำไมตัวนางเอกเนี่ยเขาอาจจะแรดก็ได้นึกออกไหมครับคนเรียนหมอไม่ได้หมายความว่าจะไม่แรดคนไทยเวลาเราทำสื่อเนี่ยเราจะมีความคิดอย่างนี้อยู่ว่าเฮ้ยเขาเรียนหมอเขาอ่านหนังสือแสดงว่าเขาไม่แรดมันไม่จริงนะครับมนุษย์เรามันมีหลายด้านมาก เอางี้แล้วกันนะสรุปเลยว่าตัวละครทั้ง4ตัวเนี่ยแบนสนิท ไม่ใช่นมแบนนะครับ คือแบนสนิทมันจะมีพล็อตที่เขาแค่พยายามดึงไอ้พวกอะไรเหล่านี้เข้ามาใช้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ work ยิ่งเฉพาะหนังแบบนี้เนี่ยหนังที่เราจะต้องติดตามตัวละครทั้ง4ตัวนี้นะครับซึ่งเขาก็แบ่งซีนพอสมควรนึกออกไหมเขาก็จะแบ่งไปหาตัวนู้นทีแบ่งไปหาตัวนี้ทีแบ่งไปหาตัวนั้นทีอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในเรื่อง Deep นะฮะพี่พยายามถามตัวเองว่านี่คือหนังระทึกขวัญหรือเปล่าด้วยความที่ เมื่อไหร่มันจะระทึกมันฉีดยาเข้าไปแล้วแต่มันก็ยังไม่ระทึกสักทีเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเขาไม่ได้เขียนวิธีที่มันน่าสนุกวิธีในการที่ตัวละครทั้ง4ตัวนี้เนี่ยไม่นอน มันไม่ได้สนุก มันสนุกสำหรับคนเขียนหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้สังเกตดูนะครึ่งเรื่องแรกเนี่ยเรามานั่งดูตัวละคร4ตัวนี้เนี่ยปาร์ตี้ สนุกสนาน สุดเหวี่ยง แล้วมันก็ปาร์ตี้กันอยู่นั่นแหละ มันก็จะมีความแบบนึกออกไหมไปเล่นโบว์ลิ่งกันสนุก ไปทำอะไรที่มันสนุกสนุกกันแล้วกูก็ตั้งถามตัวเองว่านี่กูกำลังดูหนังระทึกขวัญหรือเปล่า หรือว่ากูกำลังดู rom-com แล้วไอ้ความตื่นเต้นเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นเพราะที่พี่รู้สึกได้นะความตื่นเต้นมีแค่2ครั้งในเรื่อง3ครั้งก็ได้ถ้าเกิดนับไอ้ตอนต้นเรื่องที่ พี่เคเขามากระโดดนะฮะไอ้รุ่นพี่เคจากเรื่องแนนโนเขามากระโดดตึก จะนับตรงนั้นก็แล้วแต่นะครับมันเป็นแบบมันเป็นจุดกระจี๊ดมากมันมีแค่2ครั้งก็คือน้องซินเนี่ยเข้าไปเห็นห้องของเด็กเนิร์ดที่มีรูปภาพเขาเต็มหมดเลยมีคลิปเขาเต็มหมดเลย
อีกกี่วิไอ้พีคอีก10 วิ ที่จะตายแล้ว
กับอีกครั้งหนึ่งตอนท้ายเรื่องเลยที่ขังตัวเองกันอยู่ในห้องพยาบาลหรือสักอย่าง5-7 วันอะไรประมาณนั้นความตื่นเต้นมันมีแค่นี้เหรอระหว่างทางเนี่ยเราดู rom-com อ่ะเราดูดราม่าของความเป็นพี่สาวน้องสาวเราดูเด็ก4คนนี้ปาร์ตี้กันมีหลายคนเอาไปเทียบกับเรื่องซอเรื่องอะไรพวกนี้พี่เลยบอกว่าเฮ้ยมึงดูถูกหนังเขามากเลยนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสำหรับพี่มันคือ rom-com แล้วก็เขย่าขวัญนิดๆเวลาพี่ดูหนังอย่างนี้นะครับพี่จะมีความคาดหวังว่าเราจะได้เห็นนึกออกไหมความตื่นเต้นความระทึกใจที่มันน่าจะเกิดขึ้นอย่างเช่นนะฮะพี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับช่วงวัน2วันแรกของการ Deep เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรรุนแรงก็ได้แต่สมมุตินะครับถ้าเกิดว่าเฮ้ยวันที่4วันที่5ของการ Deep เนี่ยนะฮะสมมุติว่าตัวเอกเหล่านี้เนี่ยต้องการหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองตื่น ก็เลยใช้วิธีในการทำร้ายตัวเองขึ้นมาอย่างเช่น เอามือไปวางบนของร้อนๆเอาไปทำเทียบอะไรให้มันใช้ความเจ็บในการทำให้ตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นมาถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเริ่มแย่ขึ้นจริงๆเนอะไหมฮะซึ่งหนังเรื่องนี้มันก็จะไม่มีอะไรพวกนั้นเพราะว่าเขาลืมไปว่าเฮ้ยมันน่าจะรุนแรงหรือเปล่าว่าความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นก็คือน้องซินเนี่ยหลับแล้วก็พยายาม CPR ให้ตื่นขึ้นมานะครับนั่นก็คือความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นจริงๆวิธีแบบบ้านๆอะไรงี้มันก็น่าสนใจนะจริงๆแล้วแต่เขาไม่ได้เขียนเลยอย่างเช่นแบบ การกินกาแฟบ้างการกิน M150 การแบบนึกออกไหมใส่ทุกอย่างเข้าไปในหนังเรื่องนี้ใส่ทุกอย่างไปเลยตั้งแต่วิธีแบบง่ายๆไปจนถึงแบบ มึงนึกสภาพว่าไอ้เหี้ยมึงเริ่มจากวันแรกนี่มึงแดกลิโพหลายขวดจนไปวันที่สุดท้ายนี่มึงเอามือแบบไปวางบนเตาแล้วนึกออกไหมมันก็จะนึกออกไหมมันก็เขาเรียกว่าการไต่ระดับของความรุนแรงมันจะเขาเรียกมันจะค่อยๆ escalate มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่หนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีอย่างนั้นเขาใช้วิธีการที่มันหน่อมแนมค่อนข้างหน่อมแนมนิดนึงก็คือปาร์ตี้แล้วก็กิน เหล้าอะไรสักอย่างซึ่งเป็นสารที่อะไรสักอย่างก็คงไป search Google มาแหละแล้วก็เอามาใช้ในหนังอะไรอย่างนี้นะพี่ก็โอเคโอเคได้แหละมันก็เขาทำ research มานะครับ แล้วก็ตัวละครพวกนี้มันก็เป็นนักศึกษาแพทย์ด้วยนึกออกไหมมันก็คงจะได้แหละแต่คือนักศึกษาแพทย์ก็คนบอกว่า นักศึกษาแพทย์ก็คนน่ะนึกออกไหมมันก็ต้องมีวิธีธรรมดาวิธีบ้านๆอยู่แล้วมึงไปดูวิธีแม่งมีเยอะแยะมากมายเอามาใช้ในหนังก็ได้นึกออกไหมครับช่วงท้ายๆเรื่องมันจะมีช่วงหนึ่งที่ตัวละครทั้ง4ตัวเนี่ยไม่ไหวแล้วออกจากการเขาเรียกว่าออกจากการ Deep แล้วไม่ไปแล้วแล้วมันก็จะมีพล็อตอันนึงที่ค่อนข้างฝืนนิดนึงก็คือน้องของตัวนางเอกเนี่ยนะครับไปเข้า ทดสอบ Deep แล้วตัวด็อกเตอร์เนี่ยเขาบอกว่ามึงต้องพาคนทั้ง4คนเนี่ยกลับมาเข้าทดสอบนะไม่งั้นกูจะไม่ถอดชิปออกจากน้องมึงตัวนางเอกเนี่ยเขาก็ตัดสินใจประมาณว่ากูไม่มีทางเลือกแล้วฉะนั้นเนี่ยกูต้องกลับไปเรียกเพื่อนทั้ง4คนมาเพื่อที่จะมา ทำการทดสอบแล้วก็ให้เขาเนี่ยถอดชิปของน้องออกไปอะไรงี้นะครับแต่พี่ว่ามันมีช่องโหว่อยู่นะจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดตัวเอกอะไรพวกนี้มันมีความเป็นคนมากพอนะมันจะรวมหัวกันเพื่อที่จะฉ้อโกงไอ้กฎที่มันเข้าตั้งมานึกออกไหมมันจะรวมหัวกันในการแบบว่าเอาชนะไอ้กฎที่มันจะตั้งมาแล้วเรื่องนี้ด้วยความที่ตัวละครมันแบนราบมากๆนะฮะมันก็เลยแบบไม่ได้มีความคิดอะไรทั้งนั้นเขาบอกอะไรกูก็ทำมาจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครทั้ง4ตัวเนี่ยไม่ต้องกลับเข้าไปเล่นก็ได้นะมึงสามารถแบบว่า4คนเนี่ยรวมหัวกันเพื่อที่จะช่วยให้เด็กคนนี้ไม่นอนก็ได้นะเอาจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นพล็อตอย่างนึงซึ่งพี่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยแต่ว่าเฮ้ยมันก็เป็นทางเลือกของพล็อตที่เขาเขียนมานึกออกไหมถ้าเขาเขียนมาว่าเฮ้ยน้องเนี่ยจะต้องถูกใส่ชิปนะแล้วน้องเนี่ยจะต้องเล่นเกมนะฉะนั้นเนี่ยตัวละครทั้ง4ตัวเนี่ยมึงมารวมหัวกันผลัดกันทำหน้าที่เป็นเวรอะไรให้ไอ้น้องคนนี้ตื่นขึ้นมาตลอดเวลาไหมลองดูไหมอาจจะผ่านช่วงแบบ5วัน3วันที่อะไรของมึงก็ว่ากันไปนึกออกไหมฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีพล็อตแบบนั้นเพราะว่าเขาต้องการจะให้ตัวละคร4ตัวนี้เนี่ยกลับเข้ามาเล่นเกมถ้าเกิดตัวละคร4ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เข้ามาเล่นเกมบทก็จะไปต่อไม่ได้เพราะว่า <laughs> มันถึงทางตันของพล็อตนี้แล้วอ่ะพล็อตของการทดลองให้นอนแล้วนึกออกไหมฮะพี่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับพี่แค่บอกว่าเฮ้ยมันมีช่องโหว่นะแต่มันก็จะกลายเป็น moment ที่แบบว่าเฮ้ยทดสอบเรื่องเพื่อนกันอีกอย่างนึงที่พี่ไม่ค่อยชอบก็คือหนังเรื่องนี้มันจะมีการใช้เพลงในเรื่องที่เขาชี้นำเกินไปคือเขาทำเหมือนกับ คนดูไม่สามารถคิดเองได้หรือสักอย่างเพราะว่าสมมตินะมันจะมีซีนที่พระเอกเนี่ย ถูกปฏิเสธจากนางเอกเขาก็จะใส่เพลงที่มันเศร้าๆลงไป ใส่เพลงแบบมีเนื้อร้องเนื้อไหมเศร้าๆขึ้นไปเพื่อบอกว่ากำลังเศร้าอยู่นะ
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ ให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวาย
เขากำลังบอกว่าเฮ้ยนี่เศร้านะหนังวัยรุ่นจะชอบทำอย่างนี้กันเยอะนะนึกถึงพวก American Pie อะไรพวกนั้นจะใช้กันเยอะนะครับส่วนตัวหน้าหนังเนี่ยมันจะมีความเป็นโฆษณามิวสิกวิดีโอหรืออะไรสักอย่างมันแสงมันสวยมากนะการที่แสงสวยมากเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะให้ความรู้สึกแบบ cinematic นะครับเราต้องมานั่งถามว่าเฮ้ยทำไมไอ้พวกผู้กำกับเก่งๆเขาถึงหันกลับไปใช้เทคโนโลยีแม่งเก่าๆพวกแผ่นฟิล์มที่อะไรเพื่อที่จะต้องการให้หนังมันดูมีความเป็น cinematic มากขึ้นหนังเรื่องนี้มันจะมี feel คล้ายๆกับพวก หนัง rom-com เกาหลีอะไรพวกนั้นนะฮะค่อนข้างเยอะแบบซีรีส์เกาหลีหนัง romantic comedy ของเกาหลีซีรีส์เกาหลีจะมีความแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งพอเอามาเล่าให้มันเป็นแบบว่าระทึกขวัญอะไรอย่างนี้พี่ว่ามันก็ยังไม่ work พอย้อนกลับไปพูดถึงการแบบผสมผสานปนเปอะไรกันมั่วตัวไปหมดเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่ามันจะมีหลายซีนที่แบบไม่จำเป็นเลยมีเพื่อให้มีเฉยๆนึกออกไหมฮะมันไม่มีความหมายในการเล่าเรื่องเลยทั้งนั้นคือไอ้พล็อตของมึงเนี่ยมันไม่ได้เดินหน้าไปสักเท่าไหร่จะเป็นซีนที่แบบว่าเฮ้ยไอ้พวกตัวละครสี่ตัวนี้นั่งตั้งชื่อกลุ่มไลน์กันจะมีคนนึงพูดชื่อกลุ่มไลน์ยาวมากเลยอีกคนนึงก็บอกนอนนอนกลุ่มนอนนอนโอ้โหนี่เขาเขียน
นอนนอนไหม
นอนนอนอ๋อนอนนอน
นอนนอนอะไรของมึงวะ
เออ
ก็
นอนอะไร
NON นอนแปลว่าไม่
อ่ะ
นอนก็ ตรงตัวเลยนอน รวมกันก็ ไม่นอนไงนอนนอนไม่นอน
อ๋อเออเครียดมาก
อ๋อนอนนอน
เอาตกลงกับชื่อนี้
ตั้งชื่อกลุ่มนอนนอน นะ ก็ สนุกแหละ มันมีความ สนุกที่เกิดขึ้นแหละเนื้อไหมมัน นึกสภาพว่า กูต้องมานั่ง ดูตัวละครเหล่านี้เนี่ย คุยอะไรแบบนี้กันกูก็จะมีความรู้สึกว่าอ้าวแล้วไหนระทึกขวัญกูแล้วไหนพล็อตที่มันจะมันจะน่ากลัวของกูมันจะแบบมันจะตื่นเต้นล่ะมึงไปคุยกันนอนๆนึก <laughs> มันจะมีทำไมก็ไม่รู้นึกออกไหมฮะ แล้วก็ซีนปาร์ตี้ ไอซีนที่แบบมันน่าจะน่ากลัวเนี่ยไอวันคือช่วงวันท้ายๆของ เขาเรียกว่าการ Deep ในเลเวลที่2อะไรยี่แล้วซีนที่มันจะน่ากลัว ตัวนางเอกก็ หลุดเต้นออกมานึกออกไหมครับ มันก็ <laughs> มันหนังพี่ถามตัวเองเยอะมากว่านี่คือหนังระทึกขวัญ หรือเปล่า นะกูถามตัวเองเยอะมากนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
แล้วก็ตอนท้ายๆที่มีการเฉลยว่า คุณครูคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างอะไรอย่างนี้ก็คือต้องการที่จะเอาชิปอะไรพวกนี้เนี่ยไปให้รุ่นพี่เคนะครับที่นอนติดเตียงอยู่เฮียมนุษย์สภาพแบบรุ่นพี่เคคนที่แสดงได้ ไปนอนอยู่ติดเตียงอยู่นะ <laughs> ให้เขาแสดงแบบติดเตียง <laughs> คนที่แบบเฮียเขาแสดงเก่งอะ ให้เขาแสดงเป็นคน ตาย <laughs> ก็ได้แหละแค่แล้วแต่เขานะฮะจะมีตอนช่วงท้ายๆนะฮะที่ประมาณว่าเหมือนกับด้านมืดของตัวละครแต่ละตัวมันเริ่มโผล่ออกมาเพราะว่าอดนอนอะไรเงี้ยพี่จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครพวกนี้จริงๆแล้วถ้าหนังมันรู้ตัวเองมากพอนะครับหนังที่แบบว่ามันเข้าใจตัวละครมากพอเนี่ยมันจะต้องมีตัวละครตัวนึงที่แบบพยายามจะคุมสถานการณ์พยายามจะบอกว่าเฮ้ยที่พวกมึงเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะมึงไม่ได้นอนเพราะมึงอะไรอย่างนี้พยายามจะควบคุมสติอยู่พี่เข้าใจนะครับว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยมันอดนอนทุกคนจะว่าไปเนี่ยก่อนหน้านี้พี่ดูเรื่อง Awake มานะคือในเรื่อง Awake เนี่ยคนไม่ได้นอน4วันนี่คือแก้ผ้ายืนอยู่กลางถนนแล้วนะ <laughs> มึงนึกสภาพเรื่องนี้นะ <laughs> ไม่ได้นอน 6-7 วันเนี่ยก็คือมันก็น่าจะแย่พอสมควรนะครับแต่พี่โอเคนะครับที่เขาไม่ได้ฝืนในตัวละครเนิร์ดกับตัวซินเนี่ยให้มันแบบว่าเฮ้ยให้มันรักกันหรืออะไรอย่างนั้นนะเขาก็ไม่ได้ฝืนเขาไม่ได้ยัดเยียดก็คือปล่อยให้มึงเรียนรู้วิธีการที่เป็นมนุษย์มากขึ้นอะไรอย่างนั้นก็โอเคนะครับแล้วก็ส่วนตัวพระเอกนางเอกเนี่ยเอาจริงๆนะฮะพี่ไม่ค่อยแคร์เลยโดยเฉพาะตัวพระเอกเนี่ยก็จะมีเรื่องของพ่อเขากับเรื่องแม่เป็นปมอ่ะนึกออกไหมจะเป็นปมอะไรสักอย่างก็ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่ได้แคร์เพราะว่ามึงทั้งเรื่องมึงก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะมึงก็แค่พยายามจีบนางเอกแล้วก็ทำตัวเหมือนเด็กรวยคนนึงอ่ะนึกสภาพนะเอา4ตัวเนี้ยที่พี่ว่าเนี่ย4ตัวนี้นะ ลองเอาไปเทียบกับไอ้4ตัวที่ในฉลาดเกมโกงมูวี่นะครับเราไปเทียบกันดูนะครับเราจะเห็นถึงความแตกต่างที่แม่งชัดเจนมากมันจะมีซีนเยอะแยะไปหมดที่เราจะสามารถจับผิดได้แต่พี่ก็ขี้เกียจมานั่งจับผิดเขาอย่างเช่นมันจะมีซีนที่คุณครูเนี่ยเข้าไปรับไอ้ตัวพระเอกที่ตายในวันที่7นะที่ประมาณว่าตายนะครับในวันที่7อะไรงี้เข้าไปรับมาแล้วก็อยู่ดีลุนออกมาข้างนอกแล้วก็เราจะมีคำถามว่าเฮ้ยคุณครูมึงยกไอ้ผู้ชายคนนี้ขึ้นเตียงได้อย่างไรแล้วอยู่ดีเนี่ยมึงออกมาจากข้างนอกห้องนั้นได้อย่างไรโดยที่ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ได้ห้ามเอาไว้ไม่ได้ทำลายไม่ได้อะไรอย่างนี้มึงออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัว 4ตัวพวกนี้มันจะโมโหมากหงุดหงิดมากต้องการจะฆ่ามึงมากอะไรมากนะฮะก็ แล้วแต่นะครับมันก็จะเป็นแผนของเขาอะไรงี้ที่เขาตั้งขึ้นมาว่าแผนส่วนพล็อตในเรื่องของคุณยายที่เขาสมองแตกอะไรงี้เนี่ย ก็ตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันจะต้องหาเงินเพื่อที่จะมารักษาคุณยายแต่สุดท้ายก็ไม่ต้องมีเงินก็ได้นะนึกออกไหมคุณยายก็ยังอยู่สบายดีนี่ <laughs> คุณยายก็อาจจะแบบ ไปโรงพยาบาลที่ถูกขึ้นอะไรงั้นแล้วก็คุณยายก็ยังอยู่ได้สบายดีอะไรงั้นนะครับก็พี่ไม่ได้จับผิดอะไรเขามากเพราะว่า เขาตั้งใจให้เป็นหนังที่มันดูให้ entertain ให้มันตื่นเต้นแหละแต่พี่คิดว่า มันขาดในเรื่องของความระทึกที่มันที่หนังคือพล็อตหนังมันมาอย่างนี้ครับต้องเข้าใจอย่างนึงว่าพล็อตหนังมันมาแบบเขาตั้งใจมาแบบระทึกขวัญน่ะนึกออกไหมเหมือนเล่นเกมที่จะต้องเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนั้นน่ะแต่สิ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราดูคือเด็กพวกนี้ปาร์ตี้กันแล้วก็กินค็อกเทลผสมยาเหี้ยอะไรสักอย่างนึกออกไหมเราไปดูไอ้ฟรีแลนซ์ที่ยุ่นมันทำอ่ะนึกออกไหมไอ้นั่นก็คือเป็นความเตลิดเปิดเปิงอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของคนที่อดหลับอดนอนนึกออกไหมครับมันก็จะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้เรื่องนี้ มันแทบไม่ถึงอะไรตรงนั้นเลยนึกออกไหมครับพี่ขอให้คะแนนเรื่อง Deep เนี่ยที่ 4.5 คะแนนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง Deep ใครที่ชอบหรือมีความคิดเห็นยังไงก็มาคุย กันข้างล่างได้เลยนะครับหรือจริงๆพี่น่าจะตกหล่นอะไรไปบ้างอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งดูจบสดๆร้อนๆเลยแล้วก็รีวิวเลยนะครับเพื่อต้องการที่จะคุยกับน้องๆได้เร็วๆมากขึ้นนะครับใครที่ ชอบการรีวิวแบบนี้ก็ช่วยกดติดตามนิดนึงนะครับจะขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ